ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังหารถในราคา 1 ล้านต้นๆตูนแนะนำคันนี้เลยค่ะ เป็นรุ่นพิเศษอย่าง White Art Edition หายากมากๆค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆ วิ่งมาปีละแค่ 3,000 กว่าโลเท่านั้น กับราคาที่พิเศษสุดๆ เพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นพลาดแล้วจะเสียใจแน่นอนค่ะ กับรถเข้าใหม่ของเราวันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz CLA 250 AMG Facelift รุ่นพิเศษอย่าง White Art Edition ด้วยค่ะ คันนี้เข้ามาเป็นสีบรอนซ์สุดสวยเลยนะคะ คันนี้บอกอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะว่าสวยเนี้ยบมากๆค่ะ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 22,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และได้รุ่น Facelift ด้วยนะคะ ด้านหน้าจะมีความสวยเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นด้านหน้าเป็นสีดำพร้อมดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็เป็นดีไซน์ของรุ่น White Art Edition ด้วยค่ะ และล้อคันนี้นะคะ เป็นล้อขนาด 18 นิ้วค่ะ เป็นล้อ AMG ตัวลายจะเป็นลายซี่สี two-tone ด้วยนะคะ หน้ายางจะมาด้วยกันขนาด 18 นิ้วพร้อมกับตัวจานเบรกของ AMG ขอบตัวรถทั้งคันจะเป็นสีดำค่ะ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็เป็นสีดำเงา High Gloss Black นะคะนี่สังเกตเส้นสายรอบตัวรถเลยนะคะทำให้รถดูมีมิติมากๆเลยค่ะ ด้านบนก็จะเป็นตัวหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ด้วยนะคะ ก็คือสามารถเปิดในส่วนของตัวหลังคาได้ครึ่งท่อนเลยทีเดียวค่ะ และยังมีตัว side skirt ด้านข้างเป็นสีดำอีกด้วยค่ะ นี่ทำให้ตัวรถด้านข้างดูสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ คันนี้บอกเลยค่ะว่าราคาดีมากๆ เพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ด้านหลังนี้นะคะก็คือ slope มาสวยมากๆ ดีไซน์ใหม่ของไฟท้ายด้วยนะคะ จะมีเฉพาะรุ่น Facelift เท่านั้นค่ะ แล้วก็ตัว diffuser ล่างก็จะเป็นของตัว AMG รุ่นนี้นะคะจะเป็นตัวสีดำนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษอย่าง White Art Edition ด้วยนะคะสำหรับฝาท้ายรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้เท้าเตะแบบฟังก์ชัน Kick Sensor ได้อีกค่ะ นี่ง่ายดายมากๆเลยนะคะ เก็บของก็ได้กว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะ กับรถไซส์แบบนี้แล้วก็ราคาน่ารักแบบนี้ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน ขนาดอยู่ที่ 2,000 ซีซีค่ะ ได้พละกำลังแรงม้าถึง 211 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ เห็นรถไซส์จิ๋วแบบนี้แต่รับรองได้เลยค่ะว่ากำลังแรงม้าแซงคันอื่นแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะคะ ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามไปที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมค่ะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเรา www.benzcar.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะสำหรับภายในค่ะ นี่ขอพาดูความเป็น Special Selection ของรุ่น White Art Edition ก่อนเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวเบาะนะคะมีแถบสีขาวตรงกลางค่ะ บ่งบอกถึงความเป็น special พิเศษมากๆเลยนะคะ รวมถึงเดินด้วยด้ายสีขาวทั้งคันเลยค่ะทำให้ด้านในดูโดดเด่นมากกว่าคันอื่นๆนะคะ แล้วก็ตัว belt นิรภัยของเขาค่ะ ก็จะมีแถบสีขาวเช่นกันนะคะ นี่เวลาคาดอยู่ก็จะเท่แบบนี้เลยทีเดียวค่ะ หน้าจอตรงนี้นะคะ โชว์ทั้งตัว Navigation แล้วก็กล้องถอยหลังได้อีกด้วยนะคะ ภาพก็คือคมชัดมากๆค่ะ อีกหนึ่งจุดของตัว White Art Edition นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ กรอบแอร์ต่างๆนะคะ จะเป็นสีขาวสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับพวงมาลัย AMG Multifunction เลยค่ะ ความเป็น special พิเศษไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ตัวพวงมาลัยของเขาค่ะ จะหุ้มด้วยหนัง Alcantara นะคะทำให้เวลาขับหรือว่าจับนะคะ ก็คือได้ feeling ที่ดีมากๆเลยค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ ก็เหมือนด้านหน้าเลยค่ะ เดินด้วยแถบสีขาว ตัว detail ของเบาะนะคะ ก็เหมือนด้านหน้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการมีแถบสีขาวนะคะ หรือว่าตรงกลางเป็นหนัง Alcantara หรูหราทั้งคันเลยค่ะ ที่พักมือตรงกลางก็มีมาให้นะคะ สามารถใส่แก้วน้ำได้ด้วยค่ะ มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้อีกด้วยนะคะ โห คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยค่ะ รถปี 2018 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมันน้อยมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 22,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หารเฉลี่ยให้นะคะ คันนี้ใช้งานมาปีละแค่ 3,000 โลเท่านั้น กับราคาที่สุดพิเศษที่สุดเลยค่ะ เพียงแค่ 1,290,000 บาท คันนี้ย้ำเลยนะคะว่าสวยเนียบมากๆค่ะ รุ่นพิเศษใครกำลังตามหาอยู่รีบด่วนเลยค่ะ คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ